รวมฝูงรีโว่ นะมื้อนี้จัดเลี้ยงเป็นแถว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 ไปเลยนะทั้งตัวเตี้ยตัวสูงเบิ้งไปพร้อมกัน ใคร FC โตโยต้าใครขับรถโตโยต้าดี ใครขับรถโตโยต้าอยู่ คอมเมนต์ด้านล่าง ใช้ดีไหม
อืม
<laughs> ใช้ดีไหมคอมเมนต์บอกด้วย
<chuckles>
โอเคไหม
โอเค
ถ้าพ่อแม่ลูกหลานจะซื้ออีกมาหาไอ้เสมเดี๋ยวนี้พาดูรีโว่ทั้งแถวเลย นะรถที่ท่านอยู่ใช้โตโยต้าอยู่ใช้ดีไหมคอมเมนต์บอกด้วยวันนี้จัดให้รีโว่ปี 18 Z Edition แคปตัวเตี้ยฟรีดาวผ่อนเดือนละ 7,000 คันต่อมานะ4ประตูชุดแต่ง TRD Sport ชุดแต่งล็อกโคจากโรงงานนะแต่งพิเศษจากโรงงานผ่อน 9,000 นะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ปี 19-20 ฟรีดาวผ่อน 9,000 นะมา เกียร์ธรรมดาแคปยกสูงนะผ่อน
อือหือสุดยอด
9,000 ฟรีดาว นะแคปยกสูงตัวใหม่ล่าสุดเลย ผ่อน 10,000 ไม่หมื่นเดียว นะแคปยกสูงแต่งแม็กยางยีราฟผ่อน 9,000 นะ4ประตูโฉมใหม่สีดำ สีดำตัวท็อปยกสูง ผ่อนหมื่นนิดนิดผ่อนหมื่นนิดนิด นะมาดูตูดหน่อยมานะ เห็นหน้าแล้วอยากเหลียวหลังเห็นหลังแล้วอยากดูหน้า นะเอาแต่แคบหน่อยฝั่งนี้ นะถ้าจะไปซื้อรถโตโยต้ารีโวต้องซื้อที่ไหน
ป้ายแดงครับ
ไอเสมรถซิ่ง
อ้าวไม่ใช่ป้ายแดงเหรอ
ป้ายแดงมันแพงแพงอยากได้ถูกกว่าป้ายแดง
อ๋อ
2-3 แสนต้องมาหาไอเสม
สุดยอด
นะนี่เลือกเอาจะเอาเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ นะพอแคบจัดออกดีกว่า
<laughs>
นะต่างจังหวัดซื้อได้หมดครับเหนืออีสานกลางใต้นะทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถม ประมงทุกอาชีพจบที่0 บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว